ศึกพร้อมกับ
ภรรยาของท่าน
ในสนามมวยเวทีลุมพินีอยู่ด้วยครับ
ครับ
เป็นปับปับโอ้โหระวังหมัดขวาวังจันทร์น้อยด้านขวาหนักนะครับเราต้องระวังกระหาดแม่สบายเตะเข้ามาสินายแน่มาก <laughs> อายุอนามันใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ ครับทั้งคู่
25 กับ 26ครับกระหาด25หลอกครับราคาขยับไปเป็น74กางเกงสีฟ้านะครับ74นี่ไม่ไกลโอ้ย เตะแล้วคาเอาคืน เสียงตะโกนวังจันทร์โดนอีกแล้วเข็นไถนาเข้าเชือกแทงโอ้โหดอกนี้แก้ไม่ตกครับเจ้าเซียนทำอย่างไรดีเอ่ยโดนอีกแล้วโดนเอาแลกแข้ง โอ้โหดูครับตีหัวเข้าบ้านยอดมวย
เตะไม่ได้นะคือหัดเตะมาโดนจับ
เตะปุ๊บจับนะฮะ
โดนจับตลอดนะรู้สึกแพ้ด้วยนะ
เอาอีกแล้วครับจับอีกแล้ว
ครับ
เข็นเข้าเชือกแทงสาดแข้งขวา
ก็ความใหญ่นะฮะมีประโยชน์สำหรับวังจันทร์
ออกซ้ายก็ไม่ได้ออกขวาก็ไม่ได้โดนอีกครับยอดเซียน เข็นอีกแล้วครับดูครับตำราเดิมเข้าเชือกแทง
แต่คฤหัสถ์ก็เปลี่ยนนะฮะพยายามแก้นะครับเวลา
พยายามจะแก้ครับใช้ไหวพริบปฏิภาณแล้วเอาแล้วครับ
ครับ
ดูครับ แม่ดูจับไม่ติดด้วยครับ
ก็ต้องไล่เข้าไปฮะทางด้านวังจันทร์น้อยอาศัยใหญ่ฮะบดเบียดเข้าไป
โอ้โห ค่อนข้างลำบากแล้วครับ
ครับ
ออกขวาออกซ้ายนี่โดนเขาจับเข็นไถนาเข้าเชือกแล้วแทงเข่าสาดแข้งขวาตามราคาเริ่มขยับไกลครับ
เขาแก้ไม่ตกนะฮะ
เหลือ ครับ
สำหรับวังจันทร์น้อยก็ใช้ความใหญ่ทั้งจับทั้งตีเข่าและเข็นนี่คือหัดแก้ไม่ตกครับลูกนี้
ดูเหมือนว่าตอนนี้วังจันทร์น้อยสศิรดายอดมวยปี36ก็ชกแบบคุมรูปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่เสี่ยงแล้วครับทางด้านกระหาดทีหนึ่งซ้ายทีหนึ่งไม่เข้า เตี้ยกว่าครับฟันศอก แม่ต้องไล่ติดติดนะครับอย่างนี้ หมดยกสุดท้ายโอ้โหกระหาดนั้นยอมรับเลยครับยอมรับความพ่ายแพ้ครับและชนะเอกฉันท์ครับ50-47ในสนามมวยเวทีลุมพินีครับขึ้นไปมอบเข็มขัดครับเป็นค่าเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของเวทีมวยลุมพินีนี่คือวังจันทร์น้อยสศิรดาครับยอดมวยปี36ไว้ต่อไปพบกับ